พวกเจ้าสองคนรออยู่นี่
ครับ
เฮ้ยอะไรอะ
ใครอะ
พวกเจ้าใช่ไหม กลุ่มโจรสลัดหมวกฟางที่ว่า ฉันมีพวกผู้ชายที่อยากใจมังกี้ดีลูฟี่ได้เจออยู่พอดี
เฮ้ยทหารเรือล่ะ
เฮ้ยทหารเรือ
เออ
ฮะให้ตายสิเป็นเด็กที่ไม่ไหวเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนเลย
เออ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 
อะไรกัน
แย่แล้ว
ตื่นได้แล้ว
เยอะเยอะ
ลูฟี่
เจ็บบ้าเจ็บบ้าเออเจ็บ
เจ็บเหรอนายพูดอะไรตะกี้แค่หมัดไม่ใช่เหรอยางจะไปเจ็บได้ยังไง
โอ้ยต่อยมาได้โอ้ย
กำปั้นที่เปี่ยมด้วยความรักไม่มีทางป้องกันได้หรอก ไปอาละวาดมาสยกใหญ่เลยนะลูฟี่
เฮ้ยปะปะปะ โป
เอ๊ะ เออเออ
เออ เออ
นี่เจ้าลูฟี่
โอ้ยเออเออ
จะมีเรื่องที่ไม่ว่ายังไงก็ต้องมาขอโทษฉันอยู่ไม่ใช่หรือยังไง
โอ้ย
หลานของพลโทกราฟเหรอเนี่ย
ฉันเพิ่งเคยได้ยินเป็นครั้งแรกเลยนะเนี่ย
กราฟเหรอ กราฟคนที่ว่าหมายถึงวีรบุรุษกองทัพเรือไม่ใช่เหรอ
เอ๊ะ
ลูฟี่ นี่ปู่ของนายจริงๆเหรอ
ใช่แล้วอย่าไปสู้ด้วยเด็ดขาดเลยนะ
เออเออเออฮะ
เออ
เฮ้ย ฮะ
เมื่อสมัยก่อนน่ะฉันเคยเกือบถูกปู่ฆ่าไม่รู้ต้อง